ไปใส่บ่าวเตย
ฮะ
ไปใส่
บ่ได้ไปไสครับ หาเลาะเบิ่ง โอ้โห ยัง เกี่ยว
ต้นอันนี้มันอันไหนอีหลีมันทนทานอีหลีนี่
เห็นบ่ ขนาด
ขนาดอยู่ตะพังนี่เนาะ โอ้ โอ้
พอได้บ่แน่เลยเนาะ
เดี๋ยว โอ้ ว่ามันตื้นบ่ตื้นเด้นี่
เดี๋ยวเอาไปเคาะเบิ่ง เคาะเคาะเคาะแล้วก็ชิมกินเบิ่ง
หอยซิมกินเลยบ่ อันนี้บ่หอยนางรมมันเป็นจั่งใด
อ๋อ กินกับกระถินกินกับ
ครั้งแรกเด้อนี่
ใส่หมูเหยียบแล้ว อันนั้นพอ
เฮ็ดจั่งใดแบบว่า ทุบให้มันแตกเลยบ่
มันแตก
อ๋อ มันเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้คือต้มเด้อนี่ ใหม่ๆ สดๆ อ่ะ ให้บ่าวเต้ยชิมมา ใหม่ๆ เนาะ หวาน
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 เข้มนิดหน่อย
เข้มจักหน่อย
เค็มอันนี้เค็มน้ำทะเล
อืม
เขาต้องไปล้างโซดาก่อนนะครับ กินแต่น้ำจิ้มกินกับอันนี้จั่งสิแซ่บ ขอนมันก่อน
อันนี้มันก็แม่นเบิดบ่นี่
แม่นเบิด ไปสิเคาะใส่กล่องโฟม
โอ้ อ่ะเตรียมลุยเลยเฮา
เอาแนวใส่มาให้นำ
ลงไปนำกันแล้วเนาะบัดเนาะ เอ้า
แต่ละเสือกต้องค่อยเอาไว้
เดี๋ยว เสียวอัน ใยแก้วนี่เด้ แบบว่ามันบ่เป็นมันแบบคือบ่ทนทานมันนั่น <laughs> ตามในเสานี่แม่นเบิดเด้อนี่ คือหอยนางรม ว่าสิลัดลงไปนี่ได้บ่นี่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ บาดเบิดได้ขาย
<laughs> บ่ <laughs> บ่ได้เอาค้อนมาสองอันเนาะ เอามาอันเดียว
ยืนเล่นแถวนี้หา ตามน้ำ
แม่นเบิดบ่บ่ตัวเอง
แม่นเบิด
แสเอาขึ้นมาให้เบิ่งหน่อยจักอัน โอ้โห มันอยู่แนวนี้เนาะก็ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
เนาะสุก
กินสดๆมันบ่ได้เฮ็ดแจ่วมาเนาะ <laughs> เอ้ยหอยนางรมสดๆ
เข้มหน่อยหนึ่ง
เราแนมเบิ่งคือมันอัน คือมันตายแล้วเนาะ <laughs> คือมันแบบ มันก็มีเบิดสู่เสาเลย กินเลยเนาะกินเลยได้บ่นี่ <laughs> อืม
กินเลยกินเลย มันก็สิเข้มเล็กน้อย
เค็ม อืม <laughs> เข้มอีหลี
เข้มครับต้องเอาไปล้างน้ำโซดาซะก่อน
บ่ มันสิออกเค็มๆเนาะเค็มน้ำทะเลเนาะเขามาใหม่ๆ อืม
เดี๋ยวไปบ่ค่อยหลายดอก เอ้ยมีบ่เด่น มันตายได้เด้อหนู
อืมสดหวานเนาะ
นี่หนูมันบ่ตายเด้ นี่บ่ได้
อืม
หน่วยใหญ่พร้อมเลย เป็นเหนือเบิด
มี เฮาแนมเบิ่งมันเกาะเนี่ยนี่คือมันตายเนาะ
แต่มันบ่ตาย นี่หน่วยใหญ่
อืม ถ้าเฮ็ดแจ่วมาก็ สิคักกว่านี้อยู่ หวานออกหวาน
มันออกหวานอยู่ครับมัน
เนาะ
อันนี้แล้วครับ ถ้ามันเบิดน้ำเค็มมันล้างน้ำเค็มออกมันก็หวาน น้ำเงาใหม่มีแต่หน่วยใหญ่ โอ้ย เนาะเสียดายเสียดาย ใส่ซิดออก ไม่ใส่ สอบเอา อุ้ยอยากใหญ่เสาได้ ตมมันยางยาก
อ้าว กระสอบนั่งใส่แล้ว อืม โอ้ เลิก กว่าธรรมดาตัวนี้ ลอยไปเลยบ่เบาเต้ย <laughs> อื้อหือ โอ้ ที่เห็นนี่บ่แม่นหินเด้อ อันนี้เป็น หอยทั้งนั้นเลย
นี่ ไม่ได้นี่ก็เอาเลยไม่สั่งเออสั่ง ร้อยร้อยร้อย
<laughs> ลอยลอย ลอยแมบเลยแม่นบ่
เมียบเลย
ว้าย
เฮ้ย
ลอยคล้ายๆเฮานั่งกันข้านไปเนาะ
เออข้างก็ได้นั่ง
โอ้ นี่เด้อเนาะ อันนี้สิเป็น หอยนางรม แม่นเบิดเนาะนำเสา มาเล่นโคลนของแท้เลยนะ
ลอยลอย
นั่งนะแบบว่านั่งไปเนาะ
นั่งไปก็ได้ นั่งคัดสมาธิตุดูดตุดูดไปนะ
โอ้แม่นเบิดเนาะท่านผู้ชมอันนี้ หอยนางรม เบิ่งคือหินเนาะอันนี้บ่แม่นหินเด้อ มันสิเป็นหอย <laughs> โอ้
เนี่ย
เออ ครั้งแรกเนาะมันก็ไปบ่เป็นแนวนี้แหละ <laughs> อ๋อ
น้ำลงแล้ว
โอ้ ลงเลิกได้แล้วมั้งนี่
ได้มัน
เนาะ
บ่มีเลิกหรอก ตื่นแล้ว ระวังจะเสื้อ
เนาะ ย้านแต่เรือหั้นล่ะ เอ้า กุ้งเนาะ บ่เต้ย กุ้ง โอ้
แค่น้ำ
อันนี้หอยสังเนาะ
หาแต่น้ำมันลงแล้วนะใจสิหาเห็น
น้ำเริ่มไหลลงแล้วท่านผู้ชม เบิ่งคือไหลช้าๆแท้มันแบบว่ามันไหลแรงอยู่เดะนี่ เบิ่งสังเกตเบิ่ง ใบไม้ไหล ไหลลงไป กาบ ถิ้ม พอแล้วเนาะหน่อย ป๋า แม่หอยแครงเด้อนี่ ป๋าหน่วยบักใหญ่เนาะ มันอยู่ใต้ขี้ตมเลยบ่เตย
แม่นบ่
เลิกลงเติบอยู่
ถ้าก็ซ่าๆไปเรื่อยๆนี่ว่า
แม่น ไว้หลายฐานในตี <laughs> ตอนนี้
น้ำมันไหล หาน้ำลงคักๆบาดเฮา นี่มองหันมันสิหลาย มันโคนขาวๆแต่หันไกลไกล เดี๋ยวจักหน่อยย่างเก็บเอาน้ำมัน ย่างน้ำหิม โอ้
ใหญ่อีหลี
เห็นบ่ข้างล่าง
นี่เนาะมันหอยแครงสิอยู่แบบนี้ เป็นหู
น้ำมันลงบ่
เนาะ โอ้สองหน่วย หอยแครงทั้งเบิดเนาะในหูจองปองยังแปง
แต่ว่าได้จับ
มันบ่ได้อยู่น้ำเลิกนั่นแหละเนาะ
บ่
หอยแครงเนาะ <laughs> นี่เนาะ บางท่านอาจ จะบ่เคยเห็นเนาะโอ้หอยแครง มันจะอยู่แบบนี้นะ บาเล่ก็เป็นครั้งแรกคือกันเนาะ หา นี่เนาะสิเป็นหอยวะนี่ นี่ หอยแครง นี่เนาะหอยนี่นี่ หูจงปองยังแป่ง หอยแครงทั้งเบิดเลยเนาะ นี่เนาะ โอ้ หอยทั้งนั้นเลยนี่ เบิ่งดู หน่อยบักใหญ่
นะครับ ไปเถอะ
หลายประมาณได้3 โลได้เนาะ <laughs> บ่อยู่แล้วได้มันหนักแล้ว
เอาลอยน้ำเลย
<laughs>
เจ้าแล้วลอยน้ำ
ประมาณ3 โลเนาะ คิดว่าได้ เอ้ย เป็นไงพอเตยเมื่อยบ่
เมื่อยทีนี้ครับ หอยหมูไรอยู่ครับไร หา6 โลคนละ
ก็สิ
อยู่รถเนาะ
ตอนนี้เราก็สิได้กลับแล้วเนาะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนกลับบ้านครับพี่น้องเด้อ
ว่า
หาหอย
ทั้งเมื่อยทั้งม่วนเนาะ <laughs> ไป ทะเลอยู่ไสก็เฮามาทะเลบางขุนเทียนเนาะ
ไม่ได้ลงมาเรียน เขาเจ้าหากันเนี่ย เขาเจ้ามาหาหอยกันเนี่ย นี่เขาเจ้ากำลังล่างอยู่
ร้านอาหารหลายเนาะ
หลายครับเลย
เป็นร้าน อาหารทะเลซุ่มหอยแครงซื่อนี่บ่
แม่นครับอาหารซีฟู้ด น้ำทะเลมันลงมันหนุนลง แต่พวกนี้มันลงบ่คัก มันเป็นกิ่งมันซื่อๆ
อ่า
โอ้ รถรุ่นไหนวะ
งามเนาะ มาแต่ง
มาแต่ง จักหลายอิหยัง
แต่งลายแบบว่าอย่างเท่เลย